อ่าเดี๋ยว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 อ่าเดี๋ยวก่อน ที่ว่าช่วงเราไม่ต้องคุยนานหรอกเพราะไอ้ตีคุยไปครึ่งชั่วโมง
ไปเคลียร์กันเอาเองแล้วกัน
คือพี่กะจะออกประมาณแบบหลังจากมันพูดประมาณห้านาทีสิบนาทีมันถ้ามันลอกครึ่งชั่วโมงขนาดนี้ให้มันจัดคอนเสิร์ตเองเลยดีกว่า
นี่ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอคะ
ฮะ
นี่ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
พี่รอตรงเนี้ยครึ่งชั่วโมง แล้ว ที่คุยกันไว้อะมันจะเล่นแค่ประมาณห้าบาท เมื่อกี้มันเล่นเป็นร้อยบาทเลย เหมือนมันอัดอั้นตันใจอะไรของมันก็ไม่รู้
นานๆทีไงคะ
นี่ยังไม่หมดนะเดี๋ยวมีช่วงที่ต้องเล่นกับมันอีกนะ ที่ว่าต้องตัดทิ้งให้หมดแล้วแหละ เพราะเวลาที่เหลือทั้งหมดอยู่ที่มันเมื่อกี้หมดแล้ว
แต่ก็สนุกสนานไงก็กินกัน
ก่อน เดี๋ยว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 ก่อนนานๆจะได้มาออกคอนเสิร์ตฮอลล์ใหญ่ๆตรงนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
ไหวไหวผมทำไมเนี่ยพี่
ครับผม
อุ้ย
นะนี่พี่มาอยู่ใน โซนของคู่จิ้นไบร์ทเน
ครับ
ค่ะ
สนะฮะ ไบร์ทเป็นไงบ้างอ่ะสนุกไหม
พี่พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ๊ย นี่เนส
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
อะไรนะ
เนี่ยไบค์
อ๋อผิดข้างเหรอ
อ่า
อ๋อโอเคนะก็ดีดีใจมากนะฮะนะครับผมแต่ก็ยังเคืองมันไม่หายนะครับมันเล่นนานมาก
ครับ
พี่ตุ้ยต้องใจเย็น
ฮะฮะ
ต้องใจเย็น
ต้องใจเย็นอ่ะนะฮะ
ใช่
ครับ
ก็วันนี้ดีใจมากนะฮะกับคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
สำหรับป้ายไฟ ของแฟนคลับผมนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ผมว่าคงไม่มีแล้วล่ะพี่
ไม่ไม่ไม่ มีมีมีจริงๆอ่ะมี
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ของเราใช่ไหม
อ่าใช่
ค่ะ
บี เอ็น นี่ไบเนสใช่ไหม
อ่ะโบกหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือ
อ่า
บนบน
หน่อยเร็วเออขอบคุณค่ะ
อ่า อันนี้ ฝั่งอ่ะฝั่งนี้ก็มีนี่ไบ
อ่าบายบายบาย
อ่ะมี อันนี้ก็มีอันนี้ก็มี
อ่ามีปากปลายปากปลายของพี่อ่ะ
ค่ะ
สงสัยไหมทำไมถึงไม่มีในนี้
ทำไมฮะ
ทำไมคะ
กำลังจะเข้ามาไง
อ๋อ
แต่
แต่
ตรงสี่แยกอ่ะมีร้านขายหมากอยู่ แล้ว แล้ว แฟนคลับพี่เนี่ย
อืม
ขาดหมากไม่ได้ไง แวะกันซื้อเว้ยเออแวะกันซื้อแล้วโทรมาบอกพี่
ว่ายังไงอ่ะ
ตุ้ยพี่ขอโทษมากเลยพี่คงเข้ามาในฮอลไม่ทัน
อ๋อ อ้าว
อ่า
เออ ขอกินหมากกันก่อน
อ๋อ
แล้วประเด็นเนี่ยแฟนคลับ
ค่ะ
เมื่อกี้ตีบอกว่าแฟนคลับมันประมาณสิบห้าคน
ค่ะ
พี่ไม่เคยน้อยหน้ามันอยู่แล้ว
เท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่คะ
สิบหกคน
เยอะมากตั้งหนึ่งคนนะพี่
น่าโซ่ไป
โอ้
แน่นอนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
คือต้องบอกทีมโปรดิวเซอร์ทีมงานที่จัดคอนเสิร์ตรอบนี้
ครับ
การจัดให้ตีมันมีผู้หญิงอยู่สองข้างมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่อันตรายมาก
ทำไมคะ
อ๋อ อ่ะ
พี่รู้สึกน้อยใจนิด
อืม
อ่า
ๆเอาเป็นว่าไหนๆพี่มาอยู่ตรงกลางระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง
ค่ะ
ครับ
พี่เข้าข้างนี้ก็ไม่น่าจะดูดีเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเนทไม่ต้องเสียใจอะไรไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะอะไรจะผ่านไปให้มันผ่านไป
โอเคพี่ ค่ะ
ไปไม่เคยไปไหนไปอยู่กับพี่เสมอ เดี๋ยวเนทรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ไบ ไบลองมองไปที่มุมฮอสิ คุณคุณไหมเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
ก็เห็นป้ายไฟอะพี่ ไม่เห็นอะไร
อย่าเห็นอนาคตของเราสองคนนะ
โอเค
ไบ
อ่ะ
ต่อให้ไบไม่ใช่รักแรกพบของพี่ แต่ พี่ก็ไม่อยากจบกับไบ
เดี๋ยวพี่ทำไมหากินง่ายอย่างเงี้ย
อะไรนะ
ทำไมหากินง่ายๆอย่างเงี้ยล่ะ
เออ
ก็ดูมันเล่นในครึ่งชั่วโมงให้พี่ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องไปมึงให้เกียรติเพื่อนสนิทด้วยผมแตกว่ะแป๊บนึง
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่เขาวิ่งไปหลังเวทีเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเขาแตกเขาไปเซ็ตใหม่
ตอนนี้กูเริ่มรู้สึกกูเป็นตัวสุดเลย
ผมเห็นพี่ตัวแข็งแข็งตั้งนานแล้วพี่ใส่ชุดอะไรเนี่ย
ฮะ ฮะ
ฮะเดินตัวแข็งมาเยอะ
อันนี้ ทีมสไตลิสต์เขาบอกพี่ไว้ตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตคุยประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ แคทแคทวอล์กแคทวอล์กให้เขาเห็นเต็ม
อ่ะ
ผมขอดนตรีแค่ผมผมเออผมไม่เกินยี่สิบนาทีครับไม่ต้องกลัวไม่ต้อง ชุดเนี้ยเขาโทรคุยกับผมว่าตุ้ยอยากจะให้ตุ้ยดูดูดีดูแบบเออเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ว่า อืม
และเป็นชุดท่านเขา
อ๋อ
ของท่านเขา
และคอนต่อไปถ้ามีคู่จิ้นอีกจะเป็นชุดท่านเธอ ถ้ามี
ไอ้
ถ้ามีคอนที่สามอีกจะเป็นชุดตัวเอง
โอ๊ย
พอเถอะว่ะเริ่มห่างแล้ว
พอ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
นะ
ส่งเพลงให้พี่สักหน่อยดีกว่าไปเนส
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 
ไม่
อ่า
เดี๋ยวพี่อย่ามาคอนคู่จิ้น
ฮะ
แล้วพี่อ่ะตอนนี้พี่มีแฟนยัง
พี่มีผัวประมาณห้าคน
มีหน้าล่ะ
แล้วพี่ลืมผัวคนแรกของพี่หรือยังครับ
เออ
พี่มีผัวคนแรกพี่ยัง
พี่ตุ้ยนึกดีๆผัวคนแรกของพี่
คนแรกเลยคนแรกเลยพี่
คนแรกอ่ะ
อ่า
เออ
เราต้องให้ไบร์ทเนสช่วยย้อนความหลังให้พี่แล้วกัน
คนแรก
อ๋อทุกคนอาจจะหลงลืมไปแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าตั้งแต่ เอ เอฟ เท่าไหร่นะ
สามโหโคตรแก่
เออเดี๋ยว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  เออพี่อาจจะดูแย้งไอ้ตีทุกเรื่องแต่พี่ขอเข้ามาเรื่องเดียวว่าอย่านับเลย พี่แก่กว่าตีอีก
อ่าอ่าอ่า
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
อ่าได้
เขาเรื่องอาจจะหลงลืมกันไปบ้างแต่ว่าเรามีรูปภาพประกอบมา
เอามาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีฮะ
มีหมดหรือเปล่าทีมงานเอามาหมดหรือเปล่า
ให้นึกดีๆให้นึกดีๆผัวคนแรกของพี่คือใคร
ฮะ
ผัวคนแรกที่
สามีก็ได้สามีก็ได้สามีก็ได้
ฟินฟินนะพี่
สามีคนแรกพี่เหรอ
อ่า
พี่ทำอะไรไว้คนที่บ้านเห็นหมด
ค่ะ
ในบ้านเอฟ
ชื่อ
ในบ้านเอฟ
บุญ บุญคลิป ใช่ป่าวะ
ชื่อคนไม่มีพี่
เปิดเปิดดีกว่าเดี๋ยวชื่อจะยิ่งไปกว่า
อ่ะ
อ่าโอเค
นี้เออ
ขอภาพประกอบเลยค่ะมาค่ะ
อ่า
โอ้
คนไหนพี่ตุ้ยเนี่ยผมนึก
โอ้ย
เดี๋ยว
ไม่ออก
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
โอ๊ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมต้องขี่กันอ่ะ
อ๋อ เออ
ฮะ
ทำไมต้องขี่กันอ่ะ
ทำไมต้องขี่กัน
ค่ะ
ก็อยู่ในบ้านสิบสองวีคจะให้ขี่กับใครล่ะ
อ่า
จุดนั้นน่ะได้ใครก็เอาไว้ก่อนแหละ
เฮ้ย
พี่คิด
ฮะ
สิ
จริงไหมเนี่ยพี่คิดจริงไหมเนี่ย
อะไรนะ
คิดจริงไหมครับ
แกดูภาพแกว่าเล่นหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้พี่โด่งเขาอนาคตสดใสแล้วนะ
โด่งก็หลังจากโด่งมาบอกเลิกพี่โด่งก็ไปมีเมียมีลูกนั่นแหละ
ทุกคนอาจจะสงสัยทำไมปีพี่ถึงมีแต่รูปไม่มีคลิปตอนนั้นสัญญาณยังไม่เข้า
ดูภาพก็รู้แล้วพี่ประมาณสองร้อยสี่สิบพิกเซล
ก็นั่นแหละคือด้วยความที่เป็นปมด้อยไงตอนนั้นอ่ะถ่ายคลิปไม่ได้ตอนนี้คลิปพี่กับไอ้โด่งทีมงานยังเอามาไม่ได้ไง
อ่า
อ่าเป็นคลิปบอกเฮ้ยโด่งโด่งซ้ายหน่อยยังยังไม่ตรงเลยยังไม่ตรงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรเนี่ย
ฮะจับปกเสื้อให้กัน
อ๋อจับปกเสื้อให้กัน
เดี๋ยวจะเกินครึ่งชั่วโมงแบบไอ้ตีพี่ไม่อยาก
อ่าได้
ถ้างานถ้างาน นี้ละกันอ่ะไบร์ทส่งเพลงให้กับพี่ตุ้ยหน่อยเพลงอะไรนะเหงา
อ่า
ฮะ
ฝุดฝุด
เหงา ไม่ใช่เหงาฟุดฟุด
เหงาอะไร
เหงา
เหงาเลยนะ
เหงาฝุด
อะไรแสดแสดแสดอะไรอย่าง
อะไรนะ
เหงาแสดแสดปะ
ใบใบด่าพี่เลยก็ได้ ถ้าจะออกแซดอย่างนั้นอ่ะ
เออ
อ่า
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
ขอส่งพี่ใหญ่ๆหน่อยนะพี่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆสักครั้งหนึ่ง
อืมโอเค
ณเวลาต่อจากนี้ไป
ใหญ่ไป เอาแค่ว่าพี่ตุ้ยคะเชิญร้องเพลงเถอะค่ะ
โอเคค่ะ
บอกเลย
อ่า พี่ตุ้ย
โอ้ยไอ้นี่ก็สั้นไป โอเคขอบคุณน้องไบร์ทกับเนสนะครับผม
เอาดี อ๋อโอเค
เอาขอบคุณน้องไบร์ทเนสหน่อยครับเสียงตบมือน้องไบร์ทเนสหน่อยครับครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาขอให้ดีกับพี่ตุ้ยค่ะ
อ่ะ ไม่เกินนะฮะ โอเคครับ